ประวัติการครองราชย์ของรัชกาลที่ 2 นะครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ทรงพระประชวรได้อยู่ 3 ปี ก็เสด็จสวรรคตในวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2352 ขณะมีพระชนมายุได้ 73 พรรษา นับเวลาในการเสด็จครองราชย์ได้นานถึง 21 ปี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชกรมพระราชวังบวรสถานมงคล จึงได้สำเร็จราชการแผ่นดิน ต่อมาเมื่อจัดการพระบรมศพเสร็จแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง พระราชาคณะ ได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นผ่านพิภพ
ต่อมาวันที่ 10 กันยาพบหนังสือฟ้องว่า เจ้าฟ้ากรมขุนกษัตรานุชิตกับพวกร่วมกันคิดกบฏ ไต่สวนแล้วโปรดให้ประหารชีวิตทั้งหมดในวันที่ 13 กันยายน การพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกจัดขึ้นในวันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2352 โดยย้ายมาทำพิธีที่หมู่พระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน เนื่องจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทซึ่งเป็นสถานที่ทำพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั้นใช้เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมศพของพระองค์ ต่อมาในรัชกาลต่างๆ จึงใช้หมู่พระที่นั่งจักรพรรดิพิมานเป็นสถานที่ในการบรมราชาภิเษก และใช้พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นสถานที่พระบรมศพ หลังจากเสด็จพระราชบรมราชาภิเษกพระองค์จึงเสด็จเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราตามโบราณราชประเพณี การสวรรคตพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระประชวรด้วยโรคพิษไข้ ทรงไม่รู้สึกพระองค์เป็นเวลา 8 วัน พระอาการประชวรก็ได้ทรุดลงตามลำดับ และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2364 สิริพระชนมพรรษาได้ 56 พรรษา และครองราชสมบัติได้ 15 ปี
ครับสำหรับสิ่งที่น่าประทับใจในยุคของรัชกาลที่2นะครับก็จะเป็นพวกวรรณคดีนะครับอย่างที่เราทราบนะครับในยุคของรัชกาลที่2เนี่ยเป็นยุคทองของวรรณคดีไทยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับความประทับใจก็คือพระองค์เนี่ยยังสนับสนุนวรรณคดีให้รุ่งเรืองในยุคนั้นนะครับ มีสุนทรภู่ก็ได้แต่งหลายๆเรื่องทำให้เป็นมรดกของไทยเลยก็ว่าได้นะครับและในยุคนั้นยังมีรามเกียรติ์นะครับตอนสีดาจนถึงวานรและหลายๆอย่างนะครับพระองค์ยังทรงปรับแต่งให้ไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับ และยังมีผลงานในยุคนั้นที่โด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ก็คืออย่างสังทองไกรทองขุนช้างขุนแผนที่ทุกคนรู้จักดีนะครับ และมีอีเหนานะครับ
ครับ ด้านผลงานนะครับ ด้านการปกครองเมือง ทรงตรากฎหมายห้ามสูบซื้อขายฝิ่นในพุทธศักราชปี 2354 และพุทธศักราชปี 2362 โดยกำหนดบทลงโทษแก่ผู้สูบฝิ่นไว้อย่างหนัก ด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับ โปรดเกล้าให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแจ้งด้วยการสถาปนาโบสถ์และวิหาร เสริมพระปรางค์องค์เดิมให้ใหญ่ขึ้น และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดอรุณราชวราราม ทรงให้แปลบทสวดมนต์จากภาษาบาลีเป็นภาษาไทย เพื่อให้คนทั่วไปเข้าใจคำสอนต่างๆได้ง่ายขึ้น ด้านศิลปกรรมและวรรณกรรมนะครับ ทรงปรับปรุงท่ารำต่างๆ ทั้งโขนและละคร ซึ่งกลายเป็นต้นแบบมาถึงปัจจุบัน ทรงประพันธ์เพลงบุหลันลอยเลื่อน หรือบุหลันลอยฟ้าครับผม